หนุกไหม หนุกไหมครับ คุณเล่นเป็นแล้วเหรอ ฮะ เล่นเป็นแล้วเหรอลูก ฮะ โอ้ เล่นเป็นแล้วเหรอ
เป็นตัวแทนแล้วกันนะฮะก็ ละครเรื่องคิวปิด
เล่นเป็นแล้วเหรอ
แน่เรื่องราวความ
เอ้ย
สนุกแอคชั่นในรูปแบบของ หวังว่า ไม่ผิดหวังแน่นอน
โอ้
นะครับผมก็มีช็อตที่ไปถ่ายทำที่ต่างประเทศกันด้วย
ทำดีๆเหยียบทำไมเหรอโอ้
คนละครึ่งห้าสิบ เป็นครึ่งเรื่องครึ่งเรื่อง อ๋อคือนอกจากที่ ใช่เพราะนิยายก็เป็นนิยายที่เรื่องพล็อตเรื่องเป็นเรื่องต่างประเทศ คือเอาดอเนี่ยถ่ายต่างประเทศ ใช่ก็มีต่างประเทศใช่เราก็เลย จัดเต็มในเรื่องนี้ไม่ใช่มีนักแสดงแค่สี่คนนะมีคนอื่นอีกมากมายนะครับผมก็หลายๆคนที่เป็นแฟนนิยายก็จะรู้อยู่แล้วว่า
ไร
รับรองว่า เล่นดูเรื่องนี้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ขอแนะนำดาราใหม่ของเราทั้งสองคน นะฮะอันนี้เล่นมาแล้วเรื่องหนึ่ง
อย่ากิน
โปรดติดตามฝีมือของน้อง
ไม่เอาลูกอย่าเข้าปาก ไม่เอาไม่เอา แมงมุมกัน แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา มันวิ่งไต่ข้างฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว วันหนึ่งมันถูกฝนไหล ลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ต้องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ข้างฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว <laughs> ยอ ฮะ ทำไมอ่ะ จบแล้ว จบแล้ว จบแล้ว
เอาแค่เกียรติ